ไม่มีใครเล่นตอนเนี้ย
หมีมันมีคนไม่ชอบเราอยู่แล้ว
ชอบที่นี่ไม่น่าเดิมพันนะครับน่าโดนส้นตีนอย่างเดียวใน story ผมโพสต์ไปก็ไม่มีใครทักมาอันนี้ผมเองครับอันนี้ผมเอง
นี่อ่ะ เอ้า ผมปลอมชื่อใครจะอยากเล่นนะ
อะไรปลอมชื่อแล้ว
ไม่ปลอมชื่อแล้วใครจะเล่นน่ะก็ต้องชื่อจริงเลย
ชื่อจริงหนักกว่าปลอมชื่ออีกครับ
ทำไมอ่ะ เย้คือตึงขนาดเลยเย้
ไม่ได้ตึงแต่ก็พอตัว
ของจริงของจริง
<laughs> ก็พอตัวผลงานมีเห็น
<laughs> ตั้งดิบฟงไปอะไรน่ะจะบอกเลยเต็มอ่ะคนชอบและไอ้ตัวกากๆอะไรเงี้ย
ไม่จ๋าผลงานนี้เห็นอยู่
เออ
ที่ได้แชมป์อ่ะแม่งโหดจริงดูอยู่
เออเออ เออ
เออเล่นไม้โหดอะมาโก้อะ
ว่าไปว่าไป เอ้า
ฮะ
เล่นปากเล่นปากเล่นปากฟ้า
อ๋อโดน
มีดีกรีนะ ไม่ได้ปากหลามแบบโปรลีกธรรมดาเนี่ย
แชมป์เหรอ
ไม่ใช่แชมป์ด้วย
อะไรครับ
มากกว่านั้นครับ
อ๋อ top สองวัดคิวไมกี้
อ๋อ
เล่นดีจัดเลย
โอ้ยโอ้
top หนึ่ง top หนึ่ง top หนึ่ง
เออเอออย่างงี้แหละ
แม่ขอลองชิงบางหลังแชมป์หน่อยได้
<laughs> ชิบหาย
ไหวกันไหมวัดคิว top สาม
มามามา มาแป๊บหนึ่งอะ
ผมจะเป็น top สามแต่ในเดิมพันผมไม่ใช่ top สามนะ
มา อย่าหาไม่ตรงปกนะบอกก่อนนะ
แต่ถ้าผมชนะผมได้ขึ้นแท่นเป็น top หนึ่งวัดคิวแทนนะงั้นแหละ
มา
ไอ้ยกี่ win ครับกี่ win ครับ
สามวินพอ
หลังมีมั้ง ผมบอกเลยว่าคุณเจอผมอะเหมือนเจอพวกปีศาจแล้วจะสวยนะผมบอกเลย
ว้า ให้นับหนึ่งให้นับหนึ่ง ชิบหายละ
ไปได้เป็น King of Button อีก win เดียว
มันดูดไม่ค่อยถึงเลยวะ เฮ้ยตัวแข็ง
บอกแล้วคุณน่าจะซวยคุณมาเจอผมอะ อย่างนี้ผมมาเป็นปลาหลามแชมป์ได้หรือยังครับ
เออเป็นได้ละ
ครับพอเป็นได้หรือยังครับ
เออเออเป็นได้เลยเอาเลย
อ๋อเป็นได้เลยครับ
เออโหดเลยอะ
ต้องลองต่อยบ้างไหมครับ
เก่งเลยอะ เออมา มาขอหน่อยวะอันเนี้ย หนึ่งกูไม่ไหวเลยปะต่อยกูต้องพอได้บ้างแหละ หายก็แตกนี่วะ เฮ้ย
บอกแล้วคุณน่าสวยนะครับที่คุณมาเจอผมเนี่ย
มันนิดหน่อย มันต้องวินเดียวไม่รู้มือหรอก ขอบเนี้ย เฮีย มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรแบบเนี้ยแม้ของแบบของอยู่ของหากินน่ะ
ได้ ไอ้ ผมบอกแล้วก็จะสวย
พอก่อน ถึงมันจะขายได้เขาเอา ไม่อยากตบไม่อยากตบตอนนี้
เอาเลยอีกวินิดนะครับจะไม่จบนะครับผม
เออ ครับผมครับ เฮียเอ้ย แม่งเอากูซุนเลยนี่หว่า
ของสวยมีคนว่าสวย
<laughs> สวย
ถึงจะไงเฮีย อะไรกูคิดว่า
เหลือบัตรเดียว
เอายังไงอ่ะโอ
นี่ไงเขาเรียกประมาทอ่ะอันเนี้ย
้
เนี่ยเขาเรียกคุณประมาทอ่ะ
ตาย คือผมคิดว่าคุณจะตายแล้วเมื่อกี้คุณมันไม่ถึงจะตัวอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้วดูแล้ว เชี่ยมุมแก้ไม่ได้ด้วยเดมุมนี้มันต้องเด้งสู้เดชิบหายละ
แต่สุดท้ายอ่ะ ไอ้วินไม่ก็รู้กันอยู่
มาไม้มาอาวุธคุณที่คุณถนัดอ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
คือคุณอยากรอมากใช่ไหม
ไม้คุณจะท็อป3มันจะสักเท่าไหร่เชียววะ อยากโดนหัวโนอ่ะ
ไม่เคยขับอยู่ละ
มันแค่ลองเชิง คุณอยากพายผมเห็น โอ้ยออกผิดท่า ผมก็อยากได้กอล์ฟเฉยๆไม่มีอะไร เฮ้ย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 อะไรแบบเฮ้ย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  ผมรู้ผมจี๊ดแต่คุณก็ไม่ต้องกรี๊ดค่ะเก็บอาวุธก็ได้ เฮ้ย
คุณแต่ใจร้อนอะรู้ไหมเล่นกับใครเนี่ยเล่นใจร้อนอะ
<laughs>
มันยังไม่ค่อยคีนเท่าไหร่
โอเคครับผมอ่ะ พี่สไลด์มาไวจังอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้สักรอบเลยครับ
โดนแม่งยำว่ะอุ้ย
น่า game over แล้วครับอย่างเงี้ย
เอ้า ไม่คุณอย่าเพิ่งเด ผมขอศึกษาก่อนเด มันการเล่นไม้มันต้องค่อยๆเล่นนะ
แก้อะไรอีก3 วิ
เออมาก่อนผมขอแก้ ดิ้น เอ้า เอ้ากูดิ้น เฮ้ย ดิ้น เฮ้ย เรียบร้อย
เอามงมาไม้อะไรอย่างนี้ใจผมรู้
นี่มันใจเย็นจังวะเฮียโคตรใจเย็นอะ ผมให้คุณไม้ใจเย็นดับหนึ่งเลยว่ะไม้แบบไม้ชัวร์ นี่ขออันนี้อวยไหมถือว่าไม่ของเรื่องจริง
ไม่รู้ครับแล้วแต่คนมอง
เย็ด
<laughs> รอรอเลย
แอค
อะ
ไม่แม็กเต็มแม็กอะ
ไม้ ไม้มีบัตรไม้มีบัตรโดนทุกทาง มาโก้ไม่ได้ไป
เออเออ เออเออเออ
ไปงานร้านดีกว่า เอ๊ะมันแตกเหมือนแท็กของผมเลยนะคันเนี้ย
ได้เหรอ
แท็กของพี่พุดดิ้งอะแท็ก limited
แต่คุณขาดอย่างเดียวนะตอนนี้
ขาดอะไรครับ
คุณขาดแชมป์อะ
อ่า
<laughs>
คือ แชมป์เหรอครับมาเล่นเป็นทีมครับอันนี้มันหมายถึง
อ่า อ่า
skill play อย่างเดียวครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค